วิธีเปิดโหมด Hibernate ในคอมพิวเตอร์ทำง่ายมากๆ ทั้งหมดคุณจะทำได้ทั้งหมดในคลิปนี้ครับ โอเค มาดูกันว่าจะทำได้อย่างไรสำหรับการเปิดโหมด Hibernate ในคอมพิวเตอร์ของเรา สามารถทำได้ทุกรุ่น ทุกยี่ห้อ ทุกแบรนด์นะครับที่ใช้ Windows นะ ก็สามารถใช้ได้หมดเลยนะครับ ก่อนจะไปเนี่ยเรามาทำความเข้าใจกันก่อนว่า Hibernate เนี่ยคืออะไร Hibernate เนี่ยแปลตรงตัวครับ ก็คือการจำศีล คือทำให้คอมพิวเตอร์ของเราเนี่ย จำศีลไปสักพักหนึ่งนะครับ คือสมมุติว่าถ้าเกิดตอนนี้คุณใช้คำว่า shutdown นะ shutdown เนี่ยคือการปิด ไปเลย ก็คือโปรแกรมถ้าสมมุติคุณปิดไป พอเปิดเครื่องขึ้นมา shutdown เนี่ยก็คือโปรแกรมที่คุณใช้งานอยู่ต่างๆเนี่ย ก็จะต้อง run ขึ้นมาใหม่นะครับ อย่างเช่นโปรแกรมที่เปิดเครื่องมา จะมีโปรแกรมแล้วก็แล้วแต่เขาก็จะ run ขึ้นมาใหม่ เปิดโปรแกรม เช่นคุณมีโปรแกรมอะไรในเครื่องของคุณน่ะเขาก็จะ run ขึ้นมานะครับ ที่เป็น run อัตโนมัตินะครับ ในการเปิดเครื่อง มันก็จะ run มาทีละมา run มา นี่คือ shutdown แต่ Hibernate เนี่ย คือพอคุณกดใช้โหมด Hibernate ไปปุ๊บ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ โปรแกรม ที่คุณกด Hibernate ค้างไว้ พอกด Hibernate ปุ๊บ มันก็จะปิดไปใช่ไหมครับ หน้าสมมุติเนี่ยผมอยู่หน้านี้ใช่ไหมครับ ถ้าเกิดผมกด Hibernate ตอนนี้เลย แล้วผมเปิดเครื่องขึ้นมาครับ มันจะมาสู่หน้าเดิมแบบนี้เลยนะครับ คุณเปิดโปรแกรมอะไรค้างอยู่ โหมด Hibernate เนี่ยมันก็จะกลับมาได้ ซึ่งผมว่ามันดี คือเป็นทางเลือกนะครับ ให้คุณเลือกนะ ถ้าคุณไม่อยากจะ shutdown เพราะ shutdown เนี่ยบางทีมันต้องโหลดโปรแกรมใหม่ใช้เวลานานนะครับ เครื่องบางเครื่องเนี่ยมีโปรแกรมเยอะ มันต้อง run โปรแกรมใหม่ คอมพิวเตอร์ก็จะทำงานมากขึ้นนะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณใช้ Hibernate คอมพิวเตอร์ก็ไม่ต้อง run โปรแกรมเริ่มต้นใหม่นะ ก็สามารถที่จะเริ่มใช้งานต่อทำงานต่อจากที่คุณต้องการได้เลยครับ ส่วนถ้าเกิดว่าเป็น Sleep Mode เนี่ย Sleep Mode ก็จะคล้ายกับการพักหน้าจอนะครับ ก็พักแป๊บนึง แล้วเปิดปุ๊บมันก็จะกลับมาทำงานใหม่ จะคล้ายๆกันแต่ Hibernate จะ ดีผมสำหรับผมนะ ผมว่ามันก็ดีอีกแบบหนึ่งนะครับ ซึ่งแล้วแต่คุณสะดวกเลยว่าจะใช้อะไรนะครับ แต่อันนี้เนี่ยในคลิปนี้เราจะมาสอนคุณเปิดโหมด Hibernate นะครับ Hibernate ก็ Hibernate มาเริ่มกันเลยนะ เรามาเริ่มการเปิดโหมด Hibernate ในคอมพิวเตอร์ของเราได้เลยครับ ว่าจะทำได้อย่างไร อันดับแรกครับก็หาปุ่ม Search กดปุ่ม Search ตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือคุณจะ กดตรง Start ก็ได้นะครับ ก็พิมพ์ได้เลยนะ สิ่งที่คุณต้องพิมพ์ครับ คือพิมพ์ว่า Control Panel นะครับ เนี่ย CONTROL PANEL นะครับ Control Panel พอเจอแล้วก็ให้กดเข้าไปเลยครับ พอกดเข้า Control Panel ครับ ตอนแรกเนี่ยบางคนหน้าจอนะครับอาจจะเป็นแบบนี้นะครับ คือ Category แบบนี้ ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยมันจะค่อนข้าง มองแล้วไม่รู้ว่าจะไปเข้าอันไหนต่อนะครับ ก็ให้คุณปรับนะครับ เป็น large icon แบบนี้ ถ้าคุณปรับเป็น small เนี่ยมันก็จะค่อนข้างเล็กนะครับ คือที่เราจะเข้าเนี่ยคือเราจะเข้าที่ power option ตรงนี้นะครับ power option ตรงนี้ ทีนี้ถ้าอันนี้ small icon เนี่ยมันจะเล็กไปนะครับ อันนี้คือมัน view by หมายความว่าเราดูโหมดดู หน้านี้เนี่ยโหมดอะไรนะครับเราเอา large icon เพื่อให้เห็นภาพนะครับแล้วทีนี้ให้เราเข้ามาที่ power options อันนี้ กดเข้าไป พอกด power option ครับ คุณจะเจอหน้าแบบนี้นะครับ ซึ่งหน้านี้เนี่ยก็ให้คุณ หาคำว่านี่ครับ choose what the power button do นะครับ คำนี้เลยนะ choose what the power button do นะครับ หาให้เจอนะ จะเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่ง ต้องบอกให้คุณเข้าใจนะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ย คือ ต้องคำพูดแบบนี้เลยนะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าบางทีมันไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับ บางคนอาจจะเป็นนี่นะ choose what the power button does ก็ได้นะครับ บางคนไม่ได้เป็น do อาจจะเป็นตรงนี้เนี่ยเป็น does what choose what the power button does ก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็กดเข้าไป พอกดเข้ามาแล้วครับ คุณจะเห็นหน้าจอแบบนี้นะครับ หน้าจอนี้เนี่ยคุณจะเห็นเลยนะครับว่าตรงนี้มันจะมีคำว่า shutdown setting เห็นไหม shutdown setting ทีนี้เขาจะมีเขียนว่า turn on นะครับ fast startup อะไรว่าไป sleep แล้วคุณจะเห็น hibernate ตรงนี้นะครับ แต่นะและคุณจะเห็นล็อกด้วยนะ แต่ว่า hibernate เนี่ยคุณสังเกตดีๆ เห็นไหม มันเป็นกรอบที่ยังไม่ได้กดติ๊กถูก กดติ๊กถูกหมายถึงว่าสามารถเปิดโหมดใช้งานได้นะครับ อย่าง Sleep เนี่ยมันก็เปิดโหมดใช้งานได้เพราะเรากดติ๊กถูกไปแล้ว อย่างเนี่ยที่กดติ๊กถูกไปแล้วเนี่ยเห็นไหมมันจะขึ้นหมด เนี่ยที่ขึ้นหมด นะครับตรง power ตรงนี้นะครับเนี่ยมันจะมีขึ้นเห็นไหม ทีนี้ Hibernate มันยังไม่ได้กดติ๊กถูก เราจะกดติ๊กถูก Hibernate ตรงนี้ครับเพื่อจะเปิดโหมด Hibernate มาใช้งานนั่นเองนะครับ ซึ่งการจะทำอย่างนั้นได้ คุณจะต้องกดตรงนี้ครับ change settings that are currently unavailable นะฮะ ก็กดเข้าไปตรงนี้เลย กด พอกดเสร็จครับ คุณจะสังเกตได้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ จากตรงนี้เนี่ยเมื่อกี้เป็นแบบกดไม่ได้นะครับ เราไม่สามารถกดได้เลยครับเนี่ยกดติ๊กถูกติ๊กออกเนี่ยกดไม่ได้เลย แต่พอเรากดปุ่มเมื่อกี้แล้วนะครับพอกดเสร็จสามารถกดได้แล้วนะครับ ก็ไม่ยากครับพอคุณได้กดตรงนี้เสร็จแล้ว ก็คุณก็เลือกเลยครับนะเลือกอะไรเลือก Hibernate ครับกดเลือก Hibernate แบบนี้พอเลือกเสร็จ มันก็จะ show in power menu เห็นไหมเขาเขียนว่า show in power menu นะครับ แต่เมื่อคุณกดติ๊กถูกแล้วเนี่ย ถ้าเป็นอย่างนี้มันยังไม่โชว์ครับเพราะว่าคุณจะต้องกด ยืนยันก่อนนะครับว่าคุณต้องการที่จะใช้ Hibernate นะครับการยืนยันหมายความว่าทำยังไงคุณต้องกด Save Change นี่ครับกด Save Change กดปั๊บนี่คือการยืนยันครับว่าคุณต้องการจะใช้โหมด Hibernate นั่นเองครับ เมื่อคุณได้ทำการกดแล้วนะครับสิ่งที่เกิดขึ้น คุณจะดูกดใช้โหมด Hibernate เนี่ยจะใช้งานได้อย่างไรครับก็คือ นี่ครับ กด ที่ Start กดที่ Power เห็นไหม Hibernate มาแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณอ่านเนี่ยคุณจะสังเกตเห็นได้ว่าเขาเขียนว่า นี่ Turn off the PC but app stay open when the PC is turned on you are back นี่ you are back to where you left off นะครับ แปลง่ายๆเลยก็คือ ปิดคอมของคุณนะครับแต่แอปยังคงเปิดอยู่ เมื่อคอมของคุณเนี่ยมีการเปิดขึ้นมานะครับคุณก็จะ กลับมาในหน้าที่คุณออกไปนะครับเนี่ย you are back to where you left off ก็คือคุณจะกลับมาหน้าที่คุณออกไปนั่นเองครับอาจจะต่างกันตรงนี้อ่ะ เรามาอ่านกันไหนๆก็ตรงนี้ก็ดูเลยแล้วกัน Sleep เนี่ยก็คือ the PC stay on but use low power ก็คือ หมาย คอมเนี่ยยังคงเปิดใช้งานอยู่แต่ว่าใช้ในพลังงานต่ำนะครับ แอป ก็ยังคงเปิดอยู่เมื่อคอมพิวเตอร์ตื่นนะครับคอมพิวเตอร์ยังมีการใช้งาน you are instantly back to where you left ก็คือเหมือนกันเลยก็คือ เมื่อเปิดโหมด Sleep มาก็จะกลับมาในหน้าที่คุณทำงานค้างอยู่นะครับ Shutdown คือ close all app and turn off the PC นะครับ หมายความว่าก็คือ ปิดทุกแอปพลิเคชัน แล้วก็ปิดคอมพิวเตอร์ของคุณ ครับอันนี้ ก็จะเป็นโหมด shutdown นะไหนๆก็ไหนๆแล้วเอาให้ครบเลย Restart ก็คือ close all app turn off the PC ก็คือปิดทุกแอป ปิดแล้วก็ปิดคอมด้วย และก็จากนั้น Turn ก็คือเปิดคอมพิวเตอร์อีกครั้งหนึ่งคือ Restart นั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยทุกท่านเข้าใจกันดีอยู่แล้วแต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะ เรื่องของความต่างนะครับเรื่องของ Hibernate นั่นเองครับทีนี้เราเปิดโหมด Hibernate แล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยในคลิปนี้เดี๋ยวผมจะแถมวิธีการปิดโหมด Hibernate ด้วยนะครับการปิดโหมด Hibernate จะทำได้อย่างไรโดยที่เราไม่ใช้งานแล้วนะครับ ก็คือ นี่ครับ Choose what the power do เหมือนเดิมเลย พอกดเสร็จครับตรงนี้มันก็จะมาหน้าแบบนี้นะครับถ้าคุณสังเกต มันจะล็อกไว้เหมือนเดิมเลยกดไม่ได้เห็นไหม กดไม่ได้กดอะไรไม่ได้เลย ก็กดเหมือนเดิมครับ change setting that are currently นะครับ unavailable กดไป มันก็จะสามารถกดกลับมาได้ถ้าคุณอยากจะเอาโหมด Hibernate ออกไปนะ ก็กด Hibernate ออกไปอย่างนี้ถ้ากดอย่างนี้อย่างที่ผมบอกครับมันจะไม่ออก ยังอยู่ มันจะออกก็ต่อเมื่อคุณกด นะครับกดเอาออกปุ๊บตรงนี้มันยังไม่ออก มันยังอยู่นะ จะออกก็ต่อเมื่อคุณกด Save Change นะครับ กด Save Change ปุ๊บนะอย่างเงี้ย ออกไปที่เรียบร้อยไหมไม่อยู่แล้ว แล้วถ้าคุณจะเปิดอีกทีก็ choose what the power นะ choose what the power buttons do นะครับ ก็เหมือนเดิมเลย change setting that are currently available นะครับ hibernate แล้วก็กด save change เพียงเท่านี้ครับก็สามารถ กลับมาอีกแล้วโหมด Hibernate ก็จะกลับมา นี่ครับเปิดปิดโหมดได้ดั่งใจเลยก็แล้วแต่คุณสะดวกครับว่าคุณสะดวกใช้งานโหมดแบบไหนแต่ก็ดีนะผมก็ใช้ Hibernate มาจากที่ประสบการณ์ที่ใช้มาผมก็ว่าค่อนข้างดีนะครับ ยิ่งถ้าเกิดว่าเป็นคอมพิวคือใช้ได้กับทุกเครื่องคอมพิวเตอร์เลยนะครับแต่ถ้าเกิดโหมด Sleep เนี่ยถ้าคือโหมด Sleep เนี่ยมันดีนะ สำหรับคอมพิวเตอร์ที่มีสภาพแบตที่สมบูรณ์นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่มีแบตไปเลี้ยงเนี่ย บางทีมันก็จะปิดเหมือนปิดเครื่องเลยมันก็จะหายไปเลยข้อมูลที่คุณทำงานค้างไว้มันหายไปเลยแต่ Hibernate เนี่ย ในกรณีถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยแบตคอมพิวเตอร์ของคุณนะครับอาจจะ หมดเร็วนะครับอาจจะมีการใช้งานมาอย่างยาวนานแล้วมีการหมดเร็วแล้วเริ่มเสื่อมสภาพนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่า คือไม่ต้องมานั่งระวังครับถ้าแบตมันหมดกระทันหันเนี่ยถ้า sleep mode เนี่ยแบตหมดกระทันหันปุ๊บเนี่ยปัญหาก็คือ ข้อมูลมันก็ต้องเริ่มใหม่เหมือน shutdown นะครับมันจะหายไปเลยแต่ Hibernate เนี่ย มันคือการจำศีลนะครับจำศีลที่นี้ก็คืออย่างที่ผมไม่ได้บอกไป ถึงแม้ว่าแบตคุณจะหมดกระทันหันคุณชาร์จไว้แล้วหมดกระทันหันหรือไม่ได้เสียบแบตหรือด้วยสาเหตุอะไรก็แล้วแต่ทำให้แบตไฟไม่เข้าไปในคอมครับ โหมด Hibernate เนี่ย เมื่อคุณกดใช้แล้วแล้วคุณเปิดเครื่องมาไอ้หน้าจอแอปอันเดิมเนี่ยมันก็ยังคงอยู่หน้าจอของ โปรแกรมเดิมนะครับคอมพิวเตอร์ต้องใช้คำว่าโปรแกรมนะครับ นะแต่คอมพิวเตอร์เดี๋ยวนี้ก็มีแอปละแต่หมายถึงว่า ใช้โปรแกรมจะเห็นภาพมากขึ้นนะครับเพราะถ้าเกิดมือถือมันก็คือแอปใช่ไหมคอมพิวเตอร์คือโปรแกรมก็ โปรแกรมที่คุณเปิดค้างอยู่มันก็จะเปิดออกมาได้ถ้า Hibernate ในกรณีที่แบตคุณมันถูก คือมันปลดกด Hibernate ปุ๊บนะคุณก็สามารถดึงที่ชาร์จแบตอะไรออกไปได้เลยไม่ต้องชาร์จต่อนะครับแต่ถ้า Sleep เนี่ยมันจะต้องเลี้ยงไว้ส่วนหนึ่งด้วยนะครับ แต่อันนี้ก็แล้วแต่บางคนนะเพราะว่าบางคนที่ใช้ Sleep คุณใช้แล้วเป็นยังไงบ้างก็มาพูดคุยกันได้นะครับว่า Sleep ที่คุณใช้เป็นยังไงแต่ Sleep ของผมลองใช้เนี่ยพอกดไปปุ๊บเนี่ยบางทีถ้าเกิดสมมติว่า มันมีเครื่องคอมพิวเตอร์หลายเครื่องไงบางเครื่องผมเนี่ยมันใช้งานมาอย่างยาวนานนะครับแล้วแบตมันเนี่ย บางทีไปนิดนึงปุ๊บ มันปิดเลยนะครับก็เกิดเปิดมาเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะ นำกลับมาใช้งานได้นะครับก็คือหน้าเดิมไม่กลับมานะครับมันก็ทำให้ต้องเปิดเครื่องใหม่แต่ Hibernate เนี่ย ผมยังคงที่จะสามารถใช้กลับมาทำงานหน้าเดิมได้นะครับ อันนี้ก็ คุณลองไปใช้ดูนะครับแต่สำหรับประสบการณ์ที่ผมใช้มันเป็นแบบนี้โอเคก็มาแบ่งปันให้ทุกท่านได้ทราบกันแล้วกันว่าเป็นยังไงครับ แล้วคุณใช้โหมด Sleep กับโหมด Hibernate แล้วเป็นยังไงกันบ้างก็มาแชร์ประสบการณ์เล่ากันพูดคุยกันใต้คอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้กันได้ครับจะได้รู้มุมมองต่างๆนะผมสรุปให้อีกครั้งหนึ่งครับ สำหรับการที่คุณอยากจะเปิดโหมด Hibernate ครับอันดับแรกครับให้หาปุ่ม Search นะเมื่อกี้เรา search ผ่านกดตรงนี้ไปแล้วนะลอง search ผ่านช่องตรงนี้บ้างก็ได้นะครับพิมพ์เข้าไปเลยนะครับ นะ ในกรณีถ้าเกิดว่าคุณไม่มีตรงนี้เนี่ยคุณอาจจะมีแค่แถบเดียวนะครับ ของทางปุ่มแว่นขยายเนี่ยก็ได้เหมือนกันนะครับ มันอยู่ที่การตั้งค่าของเครื่องนะครับ ว่าให้โชว์ เนี่ยอันนี้มันเป็น show search box นะครับถ้าสมมติว่าผมเปลี่ยนเป็น show search icon เนี่ยนะมันก็จะมาแบบนี้ อย่างบางคนอาจจะเป็น show search icon อย่างนี้นะครับก็คุณก็กดอย่างนี้ได้เลย นะครับแล้วก็พิมพ์ control panel นี่ครับ ถ้าพิมพ์ครั้งแรกจริงเขาก็จะจำให้แล้วนะคอมพิวเตอร์ พิมพ์กดเข้าไป Control Panel พอกดไปเสร็จครับบางคนอาจจะเป็นหน้า Category อย่างนี้นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นหน้าอย่างนี้ นะก็เข้ามาที่ Large Icon แล้วก็เข้า Power Option จากนั้นก็เข้า Choose what the power buttons do หรือบางคนอาจจะเป็น Choose the power button does นะครับ ก็ถ้าคุณสังเกตจะเป็นอย่างนี้ ก็กด change setting that as บางคนถ้าเกิดว่าคุณ มันส่วนใหญ่ก็จะปิดอย่างนี้อยู่นะครับ อย่างนี้มันก็จะปิดแบบนี้ นะกดไปสมมติจะปิดอย่างนี้ ก็ปุ๊บให้กดเปิดขึ้นมา แล้วกด save change save change เป็นถ้าจะ confirm ก็คือ ให้ลองกด start แล้วกดที่ power มันจะขึ้นว่า Hibernate มาแบบนี้ นี่แหละครับก็คือการเปิดโหมด Hibernate แบบละเอียดมากนะอธิบายละเอียด มากๆเจาะลึกทุกส่วนของการใช้งานด้วยเล่าประสบการณ์ให้คุณฟังด้วยนะครับสำหรับของผมนะ สำหรับคุณเนี่ยคุณลองใช้งานดูแล้วกันว่าคุณเหมาะกับแบบไหนจะเหมาะกับ Sleep เพราะว่ามันไลฟ์สไตล์การทำงานของแต่ละคนเนี่ยในการใช้คอมพิวเตอร์ของแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน คุณลองดูครับว่าไลฟ์สไตล์ของคุณเนี่ยเหมาะกับเพราะ Sleep เนี่ยข้อดีของ Sleep นะครับก็คือ เปิดไว คือ Hibernate มันจะช้ากว่านะครับเวลาเปิดขึ้นมาเนี่ย มันจะเป็นจำศีลไงอย่าง Sleep มันก็คือปุ๊บก็แป๊บนึงก็เปิดกลับมาเปิดกลับ run สู่หน้าจอให้คล้ายพักหน้าจอแป๊บนึงอ่ะแล้วก็เปิดกลับมาใช้ทำงานต่อได้เลย แต่ Hibernate มันต้อง reboot ขึ้นมานิดนึงครับใช้เวลานิดนึงมากขึ้นนะครับขึ้นอยู่กับคุณต้องการแบบไหนถ้าคุณต้องการแบบเปิดปิดใช้งานบ่อยๆนะครับอาจจะเหมาะกับ Sleep แต่ถ้าเกิดว่า Hibernate มันก็คือ เหมาะกับคน ที่ต้องการที่จะใช้งานแบบ ใช้แล้วก็ไม่ได้ใช้ไม่ได้เปิดบ่อยๆครับไม่ได้เปิดปิด บ่อยๆคือพักในช่วงเวลาหนึ่งนะครับอาจจะสมมติว่าทำงานวันนึงใช้คอมเนี่ยอาจจะประมาณ เช้ากลางวันเย็นสมมตินะครับแต่ Sleep เนี่ยอาจจะ เช้ากลางวันเช้าเนี่ยอาจจะ3ทีกลางวัน3ทีเย็น3ทีคือใช้มากกว่ามันจะเหมาะกว่าเพราะว่า Hibernate มัน reboot นานมันใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับในการเปิดช้ากว่านิดนึงนะครับไม่ได้ช้ากว่ามากแต่ shutdown เนี่ยช้าสุดเลยนะครับก็เลือกเอาตามความเหมาะสม Sleep Hibernate Shutdown Restart ขึ้นอยู่กับการใช้งานครับแต่ในส่วนตรงนี้เนี่ยถ้าในหัวข้อนี้ก็คือ Sleep กับ Hibernate แต่ในคลิปนี้ก็ พูดถึง Hibernate นะครับก็ดูกันว่าคุณเหมาะกับการใช้งานแบบไหนครับแล้วเมื่อคุณเปิดใช้งานก็อย่างที่ผมบอกครับกดได้เลยนะครับเนี่ยจะเอาออกก็กดออกแบบนี้โอเคนะ อันนี้สอนค่อนข้างหลายรอบนะครับ กดจนแบบคุ้นชินกันไปเลยโอเค นี่คือข้อมูลสำคัญครับที่นำมาฝากกับทุกท่านในวันนี้ครับก็ หวังว่าทุกท่านจะสามารถทำได้นะถ้าฟังแล้วยังสงสัยในส่วนไหนสงสัยในประเด็นอะไรในส่วนของ การใช้งานตรงนี้ก็มาพูดคุย เล่าให้ฟังกันได้นะครับแล้วก็คุณมีประสบการณ์การใช้ Sleep โหมด Sleep กับประสบการณ์การใช้ Hibernate แบบไหนบ้างก็ มาพิมพ์พูดคุยกันได้นะครับจะได้เป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆพี่ๆท่านอื่นครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณท่านที่ตามรับชมสวัสดีครับ